สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้มีคำถามมาถามคุณหมออีกแล้วนะคะ
ครับผม ครับผมได้เลยครับ
ว่า ถ้าเกิดว่าเราขาโก่งผิดรูปแล้วอะค่ะ
ครับ
สามารถรักษาด้วย PRP ได้ไหมคะ
อันนี้ต้องถามคนไข้ก่อนต้องการรักษาระดับไหนนะครับถ้ารักษาให้เข่าโก่งจาก
ค่ะ
PRP แล้วหายตรงเหมือนเดิมเนี่ยต้องบอกคนไข้เลยว่าไม่ได้นะครับไม่ได้แต่คนไข้ที่มาหาเราเนี่ยมันก็มีโก่งมากโก่งน้อย
ค่ะ
<coughs> นะครับเช่นปกติเข่าเราต้องตรงแบบนี้นะคำว่าโก่งโดยทั่วไปคือโก่งแบบนี้มันจะโก่งออกนี้นะครับคือเข่าสองข้างห่างจากกันแล้วก็ส้นเท้าชิดกันนะครับอีกโก่งนี่เจอแต่ไม่เยอะมากคือเข่าชิดกันแต่ส้นเท้าห่างจากกันโก่งออกนี่นะครับซึ่งรักษายากมากนะครับนี่เราจะว่าโก่งแบบไหนก็ตามเนี่ยใช้
ค่ะ
PRP รักษาให้หายโก่งได้ไหมตอบว่าไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าจะให้หายให้ตรงเลยเนี่ยต้องไปผ่าตัดเปลี่ยนลายใหม่ของกระดูกนะครับแต่ถ้าเกิดแค่โก่งแล้วเนี่ยก็คนไข้หลายคนคุณป้าก็ไม่สนใจแล้วฉันโก่งฉันอย่างนี้แหละฉันไม่ไปประกวดนางงามที่ไหนแล้วฉันแค่ปวดอย่างเดียวต้องการลดปวดอย่างเงี้ยรักษาได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้ PRP ช่วยการลดปวดได้ถ้าไม่อยากผ่าตัดนะครับเพราะคุณป้าที่อายุ 60-70 แล้วเนี่ยลูกหลานเองไม่อยากให้ผ่าตัดตัวป้าเองก็ไม่อยากผ่าตัดเพราะมีความเสี่ยงในการผ่าตัดด้วยแน่นอนครับเหมือนคนเดินข้ามถนนนะมีความเสี่ยงในการข้ามถนนนะครับ <coughs> มีความเสี่ยงแน่นอนนะครับกลัวความเสี่ยงก็ไม่อยากผ่าใช้การฉีดตัว
ค่ะ
PRP ที่ว่าเนี่ยเข้าไปในข้อเข่าจะปลอดภัยมากกว่าครับ
อืมแล้วถ้าเกิดเราขาโก่งแล้วเราทิ้งไว้เนี่ยค่ะมันจะมีผลเสียอะไรกับร่างกายเราไหมคะคุณหมอ
ถ้าโก่งแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะล้มได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะสวสูงวัยเนี่ยครับเราเคยได้ยินบ่อยๆใช่ไหมครับถ้าคนแก่แล้วเนี่ยคนสูงวัยแล้วเนี่ยอย่าล้มนะถ้าล้มเนี่ยเดี๋ยวหัวไปฟาดโต๊ะฟาดเตียงหรืออะไรแล้วแต่นะครับเกิดอุบัติเหตุอย่างอื่น สมองเลือดออกสมองเป็นโรคอื่นตามมาอีกเรื่องใหญ่ งั้นคนที่เข่าโก่งแล้วก็มีความเสี่ยงเนี่ยล้มได้ง่ายกว่าชาวบ้านเขานะครับก็พยายามระมัดระวังในการเดินหรือถ้าเกิดว่าจำเป็นเนี่ยต้องเดินไกลๆเนี่ยอาจต้องใช้ตัวสนับเข่าที่มีเขาเรียกว่ามีแกนด้านข้างข้างทั้งด้านในและนอกเข่าเนี่ยรัดให้แน่นๆกระชับไว้เดินไปธุระเสร็จถึงที่หมายที่ถอดออกเลยอย่ารัดนานๆถ้ารัดนานเกินไปข้างล่างบวมได้ด้วยนะครับต้องใช้เป็นด้วยปรึกษาแพทย์ที่ดูแลท่านตอนฉีดเข่าแล้วครับ
ค่ะ อืมก็คือกรณีถ้าคนไข้ไม่อยากผ่าตัดเนาะ
ไม่อยากผ่าตัดก็มา
ก็มารักษาด้วยวิธีการ
ใช่ครับ
PRP ได้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ ครับผม
งั้นอยากให้คุณหมอฝากถึงคนที่มีอาการปวดแต่ไม่ต้องรอให้ขาโก่งยังไงบ้างคะให้รีบมารักษา
รีบมาปรึกษาแพทย์ด่วนครับหลักการมีแค่ง่ายของผมคือว่า ตัดสินใจเลยครับว่าเข่าเสื่อมแล้วเข่าโก่งแล้วเนี่ยอยากผ่าตัดให้รีบไปต้องจองคิวเพราะคิวนี่นานมากถ้าโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยอาจจะเป็นปีนะเป็นไม่ใช่เดือนนะเป็นปีนะกว่าจะได้ผ่าถ้าเกิดเป็นเอกชนล่ะ เรียกว่าเป็นเดือนแต่ค่าใช้จ่ายสูงกว่ารัฐบาลประมาณ 3-4 เท่าตัวนะครับสมมติรัฐบาลเนี่ยตีซะว่า 100,000 บาทสมมตินะครับถ้าเอกชนตีไว้เลย 300,000 ถึง 600,000 บาท นะครับเป็นต้นนะครับงั้นเอกชนรัฐบาลเนี่ยก็รีบจองคิวซะถ้ารีบไปจองคิว
ค่ะ
เพราะว่าจะได้ไม่ได้คิวไม่นานนะครับถ้าไม่อยากผ่าตัด รีบมารักษาที่คลินิกต่างๆที่เขาไม่ผ่าตัดนะครับรีบแก้ไขด่วนอย่ารอให้โก่งมากๆโก่งมากแน่นอนรักษายากแล้วก็ ไม่หายกลับมาเหมือนตรงเหมือนเดิมแน่นอนครับ
อืมได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ